พี่น้อง มาเบิ่งปลาข่อน กำลังสิเมือ บ่ได้เมือซ้ำ นี่มันกะปู นี่กำลังหาปลาข่อนนี่
เนียงเอา ตัวคอหน่อยหลายแฮง
ได้ปลาข่อน้อยนำ เอามาโชว์แหน่
ไม่ขู่นั่นเจาะตรงเลย
ต้นมาเต้นเพลงนี้นะ
แล้วจับได้อีกแล้วให้เบิ่ง
เมืองดาวติ๊กต็อก เอาไปเฮา
เอาไหมเต้นเพลงนี้
เนี่ย อุ้ยแสงมันคือบูบาบบูบาบ เนี่ย เนี่ย กลัวมันงานอ้อมผ้า
อันนี้ไม่ได้ปรับ
อ้อมผ้าเก็บบาทละ10 บาทนะ โอ้ยเสียงกบเสียงเขียดพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีคัก นอนอยู่นี่จะเป็นหยังล่ะเฮา
เอาดิล่ะ
มันมีแต่เพลงนี้บ้านนี้
กองจองกองจ่อง
ให้เราเธอแล้วก็ทิ้งมาเดิมไหน
คุณน่ะพี่น้อง หลายอยู่เด้ มามามาเอาน้ำกันเลยเด้อ เพียอย่าปากเด้อ
เสียอย่างเดียวคือน้ำมันเหลือหลาย
อยู่หน้าข้าเจ้ามุข่อยมาลักเอา
บ่ได้ลักยังมาเห็นพอดี
บ่ได้ลักหรอกยางไม่เห็นพอดี เจ้าของเขาอยู่ข้างๆนี่อย่าปาก อย่าปากยังว่าห่วย
มึงอะไรปะ
อย่าปากพวกเจ้าอย่าปากเด้อ ข้าเจ้าสิมาเห็น เอาปลาข่อนแล้วแล้วก็สิพาไปขุดกะปูต่อ มามาพี่น้อง บวกว่าใหญ่นี่นี่พี่น้อง บวกน้อยๆนึง หลายเติบอยู่เด้นี่ เฮาไปเฮ็ดอิหยังกินเฮา
โอ้บอก
แนวนี่
เขามีเพลงถวาย
โอ้ย ยา เบิ่งท่าเอาปลาข่อนติล่ะ คือบ่จะว่า คือหยังอ่ะ เพีย
รู้สึก
นั่นคือห่าวเธอมื้อนี้ มึงว่ามึงงามบ่เปิง
งามอยู่ ที่ว่ามันนี้เป็นบ่งามจังไดดอก บ่ค่อยงามปานใด
บ่งามซุมื้อแล้วโอ้ยมันคือโฟง
ว่าคือจังไข่แน่อยู่
อุ้ยอุ้ยตัวใหญ่
ใช่ล่ะ
เป่งน้ำเป่งอ่ะมึงอย่าเอาคูไว้ก่อนมันเต้นออก
อย่าปากเด้อพี่น้อง อุ้ยน้ำออกแล้วมองค่อยนั่ง อย่าปากเด้อ อย่าบอกเพิ่นเด้อว่าหมู่ข่อยมาลักปลา ได้ยินบ่ หมู่เจ้า อย่าบอกเพิ่นเด้ ข้าเจ้าสิมาอย่าปาก โอ้ยกล่องเลยสั่นเป็นดืดๆๆๆๆโยม เดี๋ยวสิมีผู้สนับสนุนให้ซื้อโทรศัพท์ใหม่และล่ะ
ไปเลยไปหอเต็งอยู่บนตากแม่ อ่อนแอก็อยากให้แม่ลูกงู
สิซื้อรุ่นที่มันกันสั่นได้นำถ้าเบิ่ง เอาที่มันปิดกันสั่นในโต เหม็นน้ำกับปานนั้นเด้อพี่น้องอุ๊ย
เดือนสามออกไม่เก้าคำ ได้มายามผู้สาวบ้านผู้ไทย
ของเสีย
มาคำคุณขวัญเขาตามเฮียดของเก่าของเขาผู้ไทย
ข่อยจะเบิ่งหน้ามัน
ปักอันนี้ ไม่ใช่หรอกคุณบอก
บ่สวย พ้องบ่สวย
ซึ่งละพ้องบ่เคยพ้องกี่หายน้ำ
นี่ พ้องบ่สวยพ้องขี้ฮ้าย พ้องปึก
มิสแกรนดอทกลางเนื้อ
เอาใหม่บ้างล่ะ
บอกยังไม่แต่ง
เอา
ของนี้เขามีเสียเดียวเท่านั้นนะ
มีสกลนครคือจังเอียนั่นเนี่ย
ไม่
มันซ้ำเขา
สามเขาที่เป็นกลางเหนือนี่ละดีละ นี่คือโรงเรียนของฉัน
มีบ่ต้องกลาง
และนี่คือหมู่บ้านของฉัน
มีบ่ต้องกลางเหนือหยังคือมาคืออันนั้นแท้ ตัวละครในวรรณคดีนั่น
ตัวละครลับคนนั้นแม่นไผ ที่มาเฮ็ดให้ใจไอ้บ่คือเก่า
ฮู้บ่แม่นไผ
ไป
พี่เสือสมุทร
มาเปลี่ยนบทหักของสองเฮา ให้มันเศร้ามันมองมุนมางตัวละครลับ คอนคอน
โอ้ย เมื่อย
ตัวละคร
ตัวละคร
คอน ตัวละคร เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ผู้นั้นน่ะ
ซื้อก็ได้เดี๋ยวเพื่อน
รุ่นสมองแล้ว
บ่เคยคิดฮอดมึงบ่ บ่เคยโทรหามึงบ่
มาเด้อพี่น้องมาเอาปลาข่อนนำกัน
ที่กับหยัง
ค่ำเลยเด้นี่
น้ำมันหลายเว้ย
แห้งเอาไป มือนึงก็ถามมึงก็คือ
มันมีหลายบ่ จับไปถือบ่
หมายเบิ่งเคียงเจ้าของแน
หลายอยู่แม่นมื้ออื่นมาอีกก็สิได้อยู่
่
น้อมาอีกบ่เฮามื้ออื่น
ทวนเอียงตัวยังที่กำลังเกิดอยู่ตอนนี้เขาเศร้าหักแต่โดนแล้วบักผู้ขี้
เลิกงานนั้นมาเลย เอา
เขากำลังสิทิมมึงไป
ม่วนอยู่บ่พี่น้องจะว่าม่วนบ่
เขา เอา
เอา คันว่าม่วนกด ถูกใจอันมาให้แหน่เด้อกดหนึ่งมาให้แหน่เด้อ
ตัวละคร ละคร
<laughs> เมื่อย ปึงมาหาแม่ปึง
นี่ลองมาแล้วเหยียบบวกเดียวกัน
แทนที่ให้มันซอยไปหา
แน่
ตัวละคร
โอ้ยยุ่งเว้ยพี่น้องโอ้ย
ตัวละครลับที่อายเสียงไว้
ยุงกัดขา อุ้ยกระเด็นมันเด่นใส่หน้า
เป็นเพียงฟ้ามินละเดาและเขา ต้องสายลมพัดผ่านในความเหงามันถูกผูกสาวแฟนเก่าเป็นบ้านก่อน
ได้หลายอยู่เด้นี่ มืดแล้วพี่น้องมึงติล่ะมึงข้างๆมืดแล้วเด้นี่ สภาพอีหลีมันน่ะมืดแต่ว่าในกล่องมึงคือจังบ่มืด
อีกฝั่งของพระจันทร์คืนนี้ทางนั้นเหงาบ้างไหม
วันพระอยู่บ่พี่น้องมื้อนี้ แม่นวันพระอยู่บ่ บ่แม่นคือผีออก นางบ่ได้เข้ากล้องโดนนางก็เลยหาว
เขาบินข้ามเขาไม่ใช่ของเราเฝ้าแต่แลดู
นางห่างหายไปบ่แม่นสิเกือบเดือน นางไปรับจอบพิเศษ
มองฟ้าค่ำคืนนี้
หาเงินเที่ยวปีใหม่นางว่า
หาเงินเจอปีใหม่วันพี่น้อง
พอดีล่ะข้อยมีคนเลี้ยง
อุ้ย
ดีอยู่
ปีใหม่เงินพันได้ออก
ออกแล้ว บ่เป็นหยังกูถ่าหลังปีใหม่ก็ได้
ยังบ่เบิดเดะนี่
บายเบิ่งเคียงเจ้าของแน่
อืม
พร้อมทวนเอียงต่อยังที่กำลังเกิดอยู่ตอนนี้เขาเศร้าหักแต่โดนแล้วอีหูขี้
อื
เขากำลังสิทิมมึงไป
ม อืม
เขาบ่ได้บอกว่าเขาเศร้าหักขอให้ชื่อร้องนะ
ม่วนอยู่บ่พี่น้อง จะว่าม่วนอยู่บ่
รู้ต้นเศร้า
จะว่าม่วนบ่
มึงซื่อๆเขารอแค่ให้มึงเตรียมพร้อมรับมือเขาสิได้ไปแบบบ่ลำบากใจ
หันกล้องเพิ่นหันกล้องใส่ดิเพิ่นหันหน้าหนีปั๊บบ่เด้
รอเดียวต้อง
มองหันมาเต้น
รัง
มันลักเต้นอยู่ว่าซั่น
เราอีหยังเขาก็บอกกลับขึ้นมาใหม่ได้ดอกทิมเลิกกันแล้วไปมีผู้ใหม่มันเรื่องธรรมชาติ
โยกเนี่ย
ฝากเพลงนี้สำหรับคนที่อกหักด้วยกันนะ
โยกคือจังอันไม่ใหญ่อันนั้นแน่ ท่าล่ำแล้วนะ นี่
โอ้
อย่าออกซื้อแล้วเด้อ
ไอ้หนองเก่า
เออ <laughs> อย่าดิ <laughs> เออ ส่วนไปนั่นมาตัวส่วนวิง
ฮะ
ส่วนสวิงอ่ะ ถ้าส่วนวิงอ่ะ เออ เออเอามันกระล่ำน้ำตีละ
ไม่ ฉันไม่ยอมตกเป็นทาสคุณหรอก
เออ เนี่ย โอ้ยมืดเลยพี่น้อง
อันหวนนี่หา
นี่นี่นี่ เสียงบ่อน จันเอ๋ยจันเจ้าขอข้าวขอแกงอยู่ทางไหนวะ มันออกหรือยังพระจันทร์
ที่ฝั่งของพระจันทร์คืนนี้ฟัง
แน่ เว่ายังเป็นนั่น
มัน
พี่น้องหมู่เจ้าเคยได้ฟังอันนี้บ่ ไผเกิดดนก็เคยสิได้ฟังอยู่เด้เนาะจันเอ๋ยจันเจ้าขอข้าวขอแกง ขอแหวนทองแดงผูกมือน้องข้า ขอช้างขอม้าให้น้องข้าขี่ขอเก้าอี้ให้น้องข้านั่ง ขอเตียงตั้งให้น้องข้านอนขอ ละครให้น้องข้าดูขอยายสู่เลี้ยงน้องข้าเถิด ขอยายเกิดเลี้ยงโตข้าเองนะเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> โอ้ยกูนายอีดาวติ๊กตอกเด้ แน่ เอาบอกกูทายหายเปลือง เอาติ๊กตอกมาเดี๋ยวกูทายหาย
มื้ออื่นยังมาส่องเบิ่งอยู่
ฮะ กูจะเรียนเรื่องนี้ใน TikTok ก่อน
น้ำมันยังหลายอยู่
นั่นน่ะเดี๋ยวกูถ่ายให้บรรยากาศวิวอันนี้ได้มึง
โอ้ปลาเข็งตัวใหญ่ๆบักจ้ะ
กูกินเด้อกูเอาปิ้งไปเขียง
เอาบ่
ไปเขียงของกูเด้อ
บ่แล้ว
เดี๋ยวได้ข้าวหนึ่ง แน่บ่ค่อยเห็นบ่ได้อันใส่แฟลช ไปพี่น้องสิพาเมื่อละเด้อมานี่เด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับ มาพวกเข้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พวกเข้าในเด้อพี่น้องเด้ออุ้ย
กำลังแรงใจ
เพื่อเป็นกำลังแรงใจ หมู่เฮาลูกหลาน ลากันไปกับภาพบรรยากาศ พระอาทิตย์กำลังตกดิน โอ้ยโอ้ย โอ้ย แม่เมื่อยบ๊ายบายพี่น้อง